สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่น้องพวกไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่กับอีหลาน้อยสาวนิด
ค่ะ สาวนิตพลาญชัยค่ะ
แมนพี่น้อง หลังจากที่สาวน้อยไปทั่วคอนเสิร์ตทางภาคกลางและก็ภาคตะวันออกล่ะ
ค่ะ
โอ้ยอายะเลย
อะอย่างคือเก่า
แมนทางผู้จัดนี่นาบานปานพี่ <laughs> ว่าจังสั่นซะโดยเฉพาะทีมงานกำนันแกะ
ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าเพิ่นจัดดูแห้ง
ค่ะ
ขอให้มีคิวว่างกำนันแกะจัดอย่างเดียวเออหลังจากที่วางงวดก่อน ไปทั่วทางกรุงเทพไปนะกรุงเทพภาคตะวันออกคิวของกำนันแกะเริ่มตั้งแต่หมอคิดสองพี่น้อง
ค่ะ
กำไรเท่าไหร่บ่ฮู้เออแล้วงวดนี้ที่ไปทางกำนันแกะเพิ่น อ่ามือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เพิ่นหาหม่องพักให้เลยเด้ได้ไปติดต่อวัดให้ทางหมอลำเนี่ยไปพักเลยเออไปพักผ่อนไปอาบน้ำอาบในนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วอยู่ที่ตลาดสมาพร ขับขึ้นวันที่ยี่สิบแปด
สมาพรบางพลี
แม่นคนอุ้ยอ่อนซ่อนคนหลายๆ แต่ว่ายุโคกสำโรงจังกว่าหันอีก เมื่อคืนนี่
ปาด
บัตรร้อยหกสิบอืมเก็บเงินในล้านกว่า สังกะสีเวทีอันอันอ้อมเวทีบ่พอเขาหยับออกเอามาต่ออีก
ค่ะ สังกะสีแตก
แตกอันเนี้ยว่าจังสั่นซะนี่ละถ้าพ่อเป็นอย่างสาวน้อยเพียงเพียงทางผู้จัดผู้จ้างล้อมสังกะสีนี่คือจังติดต่อแต่สาวน้อยแท้ขอให้คิวว่างคือว่าว่างบัดใดถามว่าขอพักผ่อนเด้อลอกเลย
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออมือวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง บ่ธรรมดา
เป็นไงพ่อใหญ่
คิดว่าคนอาญาถูกเวทีเออเพราะว่ามีการเปิดตัวนางเอกใหม่ ออมแอมเพชรบันเพ็ง
ค่ะ
ขึ้นโชว์ตั้งแต่ขึ้นวันที่ยี่สิบแปด อุ้ยสุดยอดงามเจิญไปหามาแตาใส มันไปติดต่อได้แตาใสนางฟ้าเนาะพี่น้องเออแล้วมาที่นี่ เมื่อคืนนี่หลงปาก
จังไหนพ่อใหญ่
บ่ทันได้บอกผู้ใดได้นี่บอกช่องนี่ล่ะช่องแรกเลยได้นี่
จังไหนพ่อใหญ่
อุ๋งอิ๋งหลงปากอีกแล้ว
เอาลงปากหยัง
ฮะ สองศูนย์พะนะ
เอา
เอาอีหลีจำได้ว่างวดหกสิบหลอไปไง
ค่ะ
อันเนี้ย เมื่อคืนนี่หลงปากอีกแล้ว
สองศูนย์
สองศูนย์ หลายๆคนก็เลยว่าศูนย์สองสองศูนย์บ่พะนะเอาในพะไงบอกเลยได้จดเอาเด้อแล้วที่ว่าพ่อบอกเด้อเออโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอีหลีถ้าสิไปถามน้องตรงๆบอกเลย แม่นบอกก็ออกยาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าได้หลงปากเว่าจังซี่ ว่ากันว่าบ่ใครพลาดปานใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าคล้ายๆกับ น้องมีของ
ค่ะ
อืมซึ่งตอนนี้น้องได้ฉายาเด้เจ้าแม่เด้ เจ้าแม่อุ๋งอิ๋งลิงน้อยแหละ
อ๋อ
จำได้ว่าไปจกไถอยู่ศาลแม่ฮันนี่สองงวดซ้อนนั่น
ค่ะ
โว้ยอ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนเพิ่น
เออแล้วมาที่นี่ว่าพี่น้องฟังกันนะอ่าหลังจากเข้าวาสิวา มาอยู่อีสานปักหลักอยู่อีสานพักยังไง
ค่ะ
เฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาสิไปไสแน่ อืม
วันที่สี่นี่ก็ไปสารคาม แม่นบ่คะพ่อใหญ่
อืม แม่นมันคันบ่มีหยังผิดพลาดเด้สารคามแน่นอน
สารคามแน่นอน
เออก็สิไปนี่ล่ะกับทีมงานครับอ่าสาวนิด
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีอีหลาน้อยอีหลาน้อยครับเอ่อเฟิร์สน้อยร้อยล้าน
อ๋อ ค่ะ
อืมแล้วก็สิมีหลานชายพ่อใหญ่มาเพิ่มเติมอีกบ่คนละคน
ทีมงาน ก็สิไปนำติพ่อใหญ่ ก็สิไปนำติ
ฮะ ฮะ
ไอ้อามก็สิไปนำติ
แมน
อืม
อามเสียไปขับรถให้
อืม
อืมแต่ว่าพอท่านคุยกับหมอเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็สิเปิดโต
ค่ะ
หลานชายอีกผู้หนึ่งว่ากันว่า เต่าอามบ่ธรรมดา รูปหล่อเกินห้ามใจ เออหลานพ่อใหญ่มีแต่ผู้รอๆคือพ่อใหญ่แต่ไปตั้งให้จีล่ะคือว่าช่วงเดือนพฤษภานี้อีหลากับบ่ทันได้เปิดเทอม
ค่ะ
เออพ่อใหญ่กะว่างๆแน่คิวการคิวงานกับบ่หลายกะสิ พาพี่น้องไปเกาะติด สาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยคือว่าไปสารคามบ่ไปขอนแก่นบ่ไป
ค่ะ
ยโสบ่ไป อุบลไปศรีสะเกษยาวๆไป เออล็อกมองพักมองยังไว้แล้วศรีสะเกษก็ได้เพราะว่า กับพัดพี่น้องมาหลายเทียแล้วเป็นว่าขนุนิดเฮาว่าสิไปนี่หลายเทียแล้วตั้งแต่มือยกเสาเอกเสาโทน้องพุ่นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ติดธุระด่วนด่วนอีหลีขนาดมือยุละเอียดบ้านเราเรื่อยยังบ่ได้ไปเลยแมันบ่ล่ะแต่ว่างวดนี้ก็เลยว่าเอาหาโอกาสไปเถอะพอดีไปอัปเดต
ค่ะ
ไปอัปเดตไอ้นี่นำ บ้านน้องฮอดไสแล้ว
อืม
แล้ว ถ้ามีโอกาสเนาะก็สิไป หาอาจารย์ตั้มนครินทร์พันไทย
ค่ะ
แต่ว่าทักเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ตอบบ่ตอบกลับไปมึนสยางทีมงานนี่วันซะนะอาจารย์ตั้มนครินทร์พันไทยผมจะบอกคือไผ
ผู้แต่งสิแต่งเพลงให้อุ๋งอิ๋งแม่นบ่
ครูคนแรก
อ๋
นี่คือครูคนแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรแพงผู้ที่น้องไปเรียนร้องเรียนล่ำน้ำไหมล่ะ
อ อืม ค่ะ
เออแต่ว่าน้องเรียนมาจบได้สองยก เออนั่นล่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะผู้ที่ แต่งกอล่ำรัตนาพรวอนแฟน
อ๋อ
อืมเพลงนี้เลย
ค่ะ
นี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็ว่าพ่อใหญ่บอกว่าโจแน่นอยากให้น้องมี ซิงเกิลที่ว่าเป็นกอลองกอล่ำอิหลีมีล่ำเกินหลักกะจ้างเข่าอันช่วงเตยยังสี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าเป็นออกไปทางล่ำซิ่งไปเลยคือจังรัตนาพรวันแฟนอ่าที่บอกเล่าเรื่องเล่าของชีวิตน้องยังสี่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นขอมา อืม <laughs> ไปใส่ยี่พอ ไปใส่ เออ นั่นล่ะพี่น้องเฮากันเลยว่าเอาจังสั่นล่ะเนาะล่ะเนาะ
ค่ะ
อืมแล้ว อ่ามีหลายๆคนเว้า เว้าว่าจังไหนฮู้บ่
ค่ะจั่งใดพ่อใหญ่
หืม
จั่งใด
จัด ผู้ใดจัดหมอลำอ่าวงใด
ค่ะ
หลายๆวงแล้วเคยจัดมาผู้จัดเนาะเออยังบ่ทันได้เคยจัดสาวน้อยเพชรแพง แนะนำเลย อืมช่วงนี้
สังกะสีแตก
ถ้ามีถ้ามีคิวว่างเลยจัด บ่มีคำว่าขาดทุน
อืม
อืม แล้วเมื่อปิดฤดูกาลวันที่สิบห้ากรกฎาคม
ค่ะ
อืม ไป เฮาต้องไป เหมารถไปเลยเฮาเนาะซึ่งก็ถือว่างานปิดฤดูกาลตั้งคุปีเพิ่นสิเอาวันเกิดบอสโจ แต่ว่าปีนี้พิเศษแน่อ่าบอสโจให้เครดิตลูกสาว จัดคล้ายๆงานวันเกิด แล้วก็ปิดวงพร้อมกันเลย
ค่ะ
อืมว่ากันมาจังซั่นเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ล่ะแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สองศูนย์ศูนย์สองหาว่าบ่บอก สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ